โอเคครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังชั้น สิบแปด ของหอคอยทดสอบนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ผ่าน เดี๋ยวจะแนะนำทีมแล้วก็แนะนำวิธีการเล่นรวมถึง loop skill ด้วยนะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมผมขอแนะนำร้านจอห์นชาวไร่ให้บริการเกมมือถือมากมาย ราคาประหยัดกว่าเติมเอง สะดวกปลอดภัย เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย ชื่อเสียงเปิดมาอย่างยาวนาน แจ้งโค้ด TGTH ได้ราคาพิเศษจากป้าย ทักเลยที่จอห์นชาวไร่ ทั้ง ไลน์ แอด Facebook และก็ที่หน้าเว็บไซต์ ลิงก์อยู่ใต้คำอธิบายนะครับ ตัวละครที่ต้องใช้นะครับก็จะมี damage หลักก็จะเป็นปาสคาวนะครับแล้วก็จะมีตัวละครสำคัญตัวที่หนึ่งเลยก็คือโจ๊กเกอร์เพราะว่าด่านนี้เนี่ยมันเป็นด่านของตัวเดโลนเนาะมันจะมี stack ขึ้นมานะครับเราต้องเคลียร์ stack มันก่อนซึ่งโจ๊กเกอร์เป็นตัวที่เคลียร์ stack ที่ดีที่สุดในเกมปัจจุบันนะครับแล้วก็จะมีตัวละครสำคัญที่คอยมารับ skill ชะตาขาดก็คือหลวงลีนะครับแล้วก็จะเป็นตัวละครสำคัญอีกหนึ่งตัวก็คือจินสำหรับกันใบ อุปกรณ์สวมใส่นะครับปาสคาวก็ใส่ damage ปกติ รีน่าใส่ damage ปกติ หลวงลีก็ใส่เป็นถึกๆปกตินะครับ ก็จะมีโจ๊กเกอร์นะครับที่เราก็จะใส่เป็นบล็อกนะครับเพื่อที่มันรับ damage ได้โดยที่ไม่ตาย แล้วก็อีกคนหนึ่งก็จะเป็นจินนะครับ อันนี้กันใบเนาะแล้วก็ใส่บล็อกนะครับเพื่อที่ให้มันไม่ตาย ส่วน skill เปิดสำหรับผมเนี่ยก็เดี๋ยวจะพูด loop รวมๆให้ฟังก่อนว่า loop ที่เวลาเราเล่นข้างในเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับรวมๆก็คือมันจะเปิดด้วยโจ๊กบนล่างนะครับจินบนล่างนะครับแล้วก็จะวนไป buff รีน่านะถ้า stack มันเคลียร์หมดแล้วนะครับเราสามารถฉีดได้เลยแต่ถ้า stack มันยังเคลียร์ไม่หมดนะครับเราอาจจะวนมา heal รีน่าก่อนสักทีหนึ่งนะครับแล้วก็ค่อยขึ้นไปฉีดก็จะได้ครบการฉีดครั้งที่หนึ่งนะครับทีนี้พอการฉีดครั้งที่หนึ่งจบไปแล้วเนี่ยมันจะกลับสู่ loop ปกติก็คือจะเป็นล่างหลงลีนะครับแล้วก็บนโจ๊กล่างโจ๊กบนจินล่างจินนะครับแล้วก็จะกลับไป buff รีน่าหรือถ้าไม่มี buff รีน่าเนี่ยถ้า stack มันไม่หมดเนี่ยคุณอาจจะเป็นล่างปาสคาวนะครับหรือว่าจะเป็นฮีรีน่าถ้ามีนะครับก็คือพูดง่ายๆคืออาจจะต้องหา skill ขั้นน่ะเพื่อรอเคลียร์ stack เกราะของเดโลนให้หมดแล้วถึงจะฉีดได้นะครับวิธีการเล่นคร่าวๆก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูการเล่นจริงใน stage กันละกันนะครับไปเริ่ม อ่ะเปิดมานะอันนี้เราก็ลุ้นนิดนึงนะครับสำหรับใครที่ไม่อยากลุ้นนะครับให้ทำ speed สองร้อยนะแต่ว่าถ้าใครที่ขี้เกียจทำก็ทำแบบผมเนี่ยคือถ้ามันไปฟันลงตัวอื่นที่ไม่ใช่ลีเนี่ยก็ reset ได้เลยแต่ว่าถ้าชะตาขาดลงหลวงลีเนี่ยไม่เป็นไรไปต่อได้นะครับเนี่ยมันก็จะเข้า loop skill ที่เราเซตไว้นะก็คือบนโจ๊กนะครับแล้วก็ลงมาเป็นล่างโจ๊กนะก็วิธีสังเกตของด่านนี้นะครับให้สังเกต stack เนี่ยเห็นไหมมันจะเหลือเนี่ยยี่สิบสาม ยี่สิบสองนะนะครับเนี่ยให้มันลดไปเรื่อยๆต้องเคลียร์เกราะมันให้หมดก่อนถึงจะฉีดได้นะครับอ่ะตาม loop เราบนจินแล้วก็ล่างจิน ล่างจินปุ๊บ ขึ้นมาเป็น buff รีน่านะครับ ตอนนี้ดู stack ให้ดีนะ เนี่ยเหลือสิบเอ็ด stack นะ สิบละ buff รีน่าครับ เนี่ยเหลือแปด stack เนี่ย ถ้าดูแล้วเนี่ย มันไม่น่าจะหมดใช่ไหมครับ เนี่ยเห็นไหมมันไม่น่าจะเข้า loop ฉีดได้ เราก็เนี่ยผมเลือกใช้เป็น heal รีน่านะ สักทีนึงก่อนนะครับ เห็นไหมถ้าคุณฉีดไปตอนนี้คือมันจะติดเกราะ damage มันจะไม่เข้านะครับ อ่ะเราเลือกใช้ skill heal คั่นไปทีหนึ่งนะครับ แล้วเราก็เนี่ย stack หมดพอดี แล้วก็ฉีด ทีนี้กลับมาเข้า loop เลยครับ เปิดฉีดเสร็จปุ๊บเปิดล่างรีบนล่างโจ๊ก เนี่ย cooldown ของ skill เคียวเนี่ยมันจะมาหลังจากหลวงลีเราพอดีนะ มันจะเป็น loop เลยครับ วินาทีมันค่อนข้างเป๊ะ เพียงแต่ว่ามันจะตื่นเต้นนิดนึงตอนที่คุณหา skill มาคั่นเวลาเกราะมันไม่เคลียร์นะครับ เนี่ยชะตาขาดมาแล้วลงหลวงลีนะครับ แล้วก็จะเนี่ยเข้า loop ปกติเราล่างหลวงลีเนาะ แล้วก็บนล่างโจ๊กนะครับ ตึม อ่ะล่างโจ๊กมา เฮ้ยมันหน่วงหน่วงเว้ย ปึ้งปึ้งปึ้งโอเค แล้วก็บนล่างจิน ทีนี้คุณต้องจ้อง คุณต้องจ้องเลยครับ จ้องเลยครับ ใช้คำว่าจ้องเลยว่า stack เกราะเนี่ยมันเท่าไหร่ ตอนนี้มันเท่าไหร่ สิบสี่ สิบสี่ละ สิบสาม อ่ะ สิบเอ็ด ล่างจินมา ตึ้งตึ้ง เก้า นะครับ คุณก็อาจจะหาอะไรมาคั่น ในที่นี้อาจจะคั่นเป็น buff รีน่าก็ได้ คั่นเป็น buff รีน่าก็ได้ นะครับ แล้วคุณก็ค่อยรี แล้วค่อยฉีด เห็นไหม ห้า stack หนึ่ง stack เนี่ย รีละ พร้อมยิงละ นะ stack หมดนะครับ ปึ้ง ตาเราพอดี ปึ๊บ ฉีด ปึ้ง เห็นไหม loop ที่สองนะครับ อ่ะ ขึ้น loop ที่สามครับ cooldown มันจะพอดีนะ cooldown มันจะพอดีนะครับ ล่างรีนะครับ แล้วก็บนล่างโจ๊ก แล้วก็อย่าลืมที่จะ maintain เลือดของทีมด้วยนะ เพื่อนๆดู อย่าลืมที่จะ maintain เลือดของทีมด้วยนะครับ อ่ะผมอาจจะ skill นี้ เฮ้ย เลือดมาเหลือน้อยว่ะ ขอคั่นมาเป็น heal รีน่าสักดอกหนึ่งนะครับ เพื่อเลี้ยงเลือด เนี่ย มันจะโดน skill ห้ามจะโดน skill หมู่ใช่ไหม แล้วก็ heal เลี้ยงเลือดสักดอกหนึ่งนะครับ แล้วก็อย่าลืมจ้อง stack ไว้ตลอดเวลานี่สามสิบเอ็ด stack สำคัญตรง skill คั่นนี่แหละนะครับ ก็เลือกคั่นให้ดี จังหวะคั่นก็จะมีเอ่อมี skill heal คั่นนะครับ แล้วก็ เนี่ยเข้า loop เราเหมือนเดิมนะครับ มาเป็นบนล่างจิน สิบเจ็ด stack สิบหก stack นะครับ เติม สิบห้า ถ้าหลวกลีมัน counter skill หมู่บ่อยๆนะครับ stack มันก็จะหมดไวนะครับแต่เนี่ยเห็นไหมแม่งไม่คดไม่เคาน์เตอร์เลยยืนขาแข็งเลย เก้า stack นะครับเราก็อาจจะ มาเป็น เนี่ย buff รีน่าสักทีหนึ่งนะครับแล้วก็รี เราก็ฉีด เนี่ยหก stack ใช่ไหมห้า stack นี่เหลือสาม สองหนึ่งเนี่ยเห็นไหมถ้าเราฉีดไปตอนที่หนึ่งนี่ก็คือไม่เข้าเนาะก็พลาดนะครับแล้วก็เก็บ โป๊ะ มา ได้ฉีดรอบที่สาม ปุ้งกลับมาเหมือนเดิมครับ loop เดิมล่างรีบนล่างโจ๊ก แล้วก็อย่าลืมว่า maintain เลือดด้วยนะ อย่าลืมว่า maintain เลือดด้วย อันนี้ skill heal มันยังไม่มาใช่ไหมก่อนที่จะบนล่างโจ๊กเนี่ยคุณก็อาจจะบนโจ๊กไปก่อนนะครับแล้วพอ cooldown มันมาเนี่ยคุณก็ไป heal สับมา heal ก่อนก็ได้นะครับ เราค่อยลงมาล่างโจ๊กก็ได้เนี่ยมันจะโดน skill ใหญ่พอดีอ่ะ skill ใหญ่เสร็จเราจะได้ heal พอดี เนี่ยแล้วก็มาล่างโจ๊กนะครับแล้วก็บนล่างจิน นับนับตอนนี้ก็ต้องดู stack ยี่สิบแปดเนาะ ยี่สิบละ สิบห้า สิบสาม สิบสอง สิบ ตรงนี้เราก็ดูว่าอะไรมาก่อนถ้า buff รีน่ามาก็ buff รีน่าก่อนก็ได้ หรือว่าถ้า buff รีน่าไม่มาก็ล่าง reset cooldown ของปัดข้าวไปก่อนนะครับสอง stack หนึ่ง stack ศูนย์ stack หมดพอดีนะครับเนี่ย เราก็รีแล้วก็พร้อมฉีดดอกถัดไป ปึ้ง ปึ้ง ตายไหมลุ้นหน่อย ตายพอดีจบนะครับเป็น loop แบบนี้เลยนะก็จะผ่านได้แต่ มันจะมีปัญหานิดนึงกับเพื่อนๆที่โอเคปาร์ตข้าวอาจจะไม่แรง ลีน่าอาจจะไม่ ซี หก คือ damage มันจะหายไปเยอะคุณอาจจะต้องเล่นหลายรอบมากกว่านี้อย่างของผมเนี่ยเล่นหนึ่งร้อยสามสิบ turn ถ้าใครที่ปาร์ตข้าวยิงไม่แรงคือไอ้คำว่าปาร์ตข้าวยิงไม่แรงเนี่ยมันมีหลายองค์ประกอบคือหนึ่งปาร์ตข้าวดาวน้อยนี่ปาร์ตข้าวผมมา ซี ห้า นะครับยังไม่ ซี หก นะก็ถือว่าเบานะครับถ้า ซี หก ก็เปลี่ยนของได้ก็แรงกว่านี้นะครับหรืออ่ารีน่ารีน่าคุณอาจจะยังไม่ ซี หก ก็ยังไม่ได้ buff crit damage เนาะนะครับหรือยอนจีคุณอาจจะยังไม่แรงยอนจีผมอาจจะแรงไปหน่อยนะครับ <laughs> ก็คือมันเปิดศักยภาพสามแล้วได้สิบแปด max ไปบรรทัดหนึ่งแล้วก็สิบเอ็ด สองบรรทัดนะครับหรือคุณอาจจะเปลี่ยน ยอนจีเป็นบอสไหมมันผมไม่แน่ใจนะว่ามันนับเดโลนในฉากเป็นบอสหรือเปล่านะครับแต่ว่าถ้ามันนับเป็นบอสคุณก็มีวินดี้แรงๆคุณใช้วินดี้แทนก็ได้นะครับเพียงเท่านี้ก็จะผ่านสิบแปดได้แบบ easy นะ easy หรือเปล่าไม่รู้นะก็ แล้วแต่คนนะครับอาศัยดวงด้วยนะครับประมาณนี้ก็แล้วกันนะหวังว่าจะผ่านกันทุกคนนะครับ